ตัวอย่างหนัง
404
สุขีนิรันดร์
RUN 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 ไปชมกันครับ
ไปชมกันครับ หนังใหม่ GDH ครับ
ผมนักรบรับจบเรื่องบ้าน
ดูซาวน่าจะเป็น
ย้อมแมว
หนังตลก
เออน่าเป็นหนังตลก
นี่เพิ่งทำใหม่เอี่ยมเลย
นี่เต๋อมาเนาะ
จริง
เฮ้ย
30 กว่าแล้วนะ
นี่ที่อยู่กับเจแปนเนี่ยคนเนี้ย
เออ
ร้องเพลงแต่งเพลง
ทำบ้านแล้วก็ได้ตังค์น้อยอ่ะก็ลองทำอะไรที่ใหญ่ๆดูไหมล่ะบอส
อาไทยอาไทย
ยิ่งใหญ่ยิ่งได้เงินเยอะ
จานดุยว่ะ
เฮ้ย
GTH
เฮ้ยแสงสวยว่ะ
สวย
เชี่ย ขายด่วน
อุ้ยกลัวมาก
โรงแรมสุขีนิรันดร์โฮเทลตะกั่วป่าพังงา
ตึกร้าง
อืม
ทำต่อไม่เยอะครับสภาพยังดูดีอยู่ พี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าขายไปแม่งทำไมไม่มีคนซื้อชั้นต่อไปนี่ชั้น4 ครับ
เผือกมานี่คือฮาผมว่านะ เออ
คุยแบบคนอาชีพเดียวกันนะครับ
อุ้ยเหมือน The Shining เลยอ่ะ
ที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมครับ
เซตไฟอะไรคล้ายๆเลย
คล้ายเออ
ขายที่ที่มันมีผีสิงป่ะครับ
เหมือนธี่หยดอยู่ไหม
เออ
คล้ายๆอยู่เออ
เออฉากธี่หยดอะ
ซีโรงแรมอะ
ในโรงแรมอะ
เยี่ยมครับห้องชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมๆทั้งนั้นเลยครับห้องสวีทครับอ๋อถ้ามีก็ไม่เป็นไรครับผมชอบที่นี่
อุ้ย
น่าจะเป็นพวกแก๊ง
อุ้ยต้าเหนิงเป็นผี
เออ
เฮ้ยตั้งเหนิงเหรอ
ผีเจ้าของเก่าที่เนี่ย
ใช่
ใช่
ชื่อคุณลลิตา
น่ารักก่อนน่ารักนะ
คุณลลิตาพบสุขนิรันดร์
ผีอะไรน่ารัก
ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย My name is Dr. John
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เซียนลัง
ไทยบ้านไทยบ้านเส้นหลัง
เซียนลัง
ทุกปัญหามีทางออก
สู้ปัญหามีทางออก
น่าจะลั่นทุ่งมาเมื่อกี้เนี่ย พระรูปอื่นก็ติดกิจของสงฆ์กันหมด
เหมือนฉากในธี่หยดเลยเนาะพี่นะ
คล้ายๆคล้าย
อาตมาก็บวชได้แค่
เออ
ภาษาหนึ่งใช่ไหมครับ
วันเดียวโยม
ๆวันเดียวโยม
วันเดียว
งั้นนิมนต์ห้องเนี้ยทำเลย
จังหวะดี
นมัสการครับ
อืมดูเป็น comedy
อืม
เน้นฮา
เป็นตลก comedy ไง
มีดเล่มนี้
ตบมุกกัน
แทงไปที่หัวใจของมันจอดข้าแด่เกจิทั้งหลายซิมอซออเฮียกูลุงปุ่นลุงแป้นประแช่มประช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูเอ๋
อุ้ย มี secret ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ยยาวไปไหน
หนูนี่ตะกับนักเกิบนักคุณยายหายนักไทยยายชอนนักบอลยายกับนักพับยายปิ้ง
ทำไมเกจิเยอะจัง
ไอ้นักรบโดนผีเข้าสิงเราต้องมีรหัสลับระหว่างพวกเรารหัสที่ลลิตาแม่งไม่มีวันเข้าใจไม่คอยเช็คว่าโดนผีสิงอยู่หรือเปล่า
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละรหัสมา
ขี้ฮกเบเบ้ห้าขี้ฮกลาลาลาไม่ใช่คนที่นั่งไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อขีดลิงไปที่ไปถึงขี้เสื้อ
แฟนฉันเฉย แฟนจ๋าเลย
แฟนจ้าฉันมาแล้วไอ้เหี้ยนี่เอาเสมือนเลย
โค้ดลับโค้ดลับ
รหัสมากราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานเพลงใครเพลงกูนี่ไงจุ๊บ
404
เออ
เพลงกูเนี่ย28 พฤศจิกายนนี้
เออ GDH
เออ
อืม
เออ
ดูน่าดูเลยนะพี่นะ
เป็นหนังตลกหกฮา
ก็ ใช่ใช่ใช่เป็นหนัง
เออ
เออ
ที่
ใครเครียด
ถ้าจะดูจาก GDH
เออ
อืม
ต้นปีเป็นเรื่องอะไรหลานม่าป่ะ
หลานมา
อืมหลานมา
อ่า กลางปีวิมานหนาม
เป็นมาหนามไง เชื่อดเฉือนกันหน่อยกลางปี
แล้วก็มา
เออ
สิ้นปีเนี่ยก็เป็นหนังตลก
เป็นหนังโฮฮา
อืม
เออก็เรียกได้ว่า
อืม
ส่งท้ายปีแล้วกันเนาะ
ใช่ เหมือนว่า
เออสนุกเป็นไงตัวอย่างดูเป็นไงบ้างครับ
ผมว่านะมันเป็นหนังที่ฮา
อืม
ดูมุกแต่ละมุกนี่คือแบบ มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่มุกเก่าเนาะมุกใหม่ๆที่เขาแบบคิดกันเพิ่งคิดอะเหมือนเพิ่งคิดกันมาอะไรเงี้ย
อืม
เออ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหลังจากที่ดู
ก็ teaser สั้นๆตัวแรกที่เราดูกันไปอ่ะมันก็ออกกันมาเกือบหมดละที่โผล่มาคือมีพี่เผือกโผล่มา
ใช่ อ่า เออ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 
ตัวนี้แล้วก็เกิดกับอาไทยคือ
กับอาไทย
เออ
อาไทยโผล่มาแต่อันนั้นแล้ว
เราเอาพี่นุ้ยมาก็ลงตัวนะเพราะว่าพี่นุ้ยก็คุมแบบพวกโซนตลกได้อยู่แล้วก็มีเต๋
ตอนตบโต๊ะแล้ว เออ ใช่ ผมว่า
อมีอะไร
ใช่
ผมว่ามุกตลกเนี่ยสมมติจะมาจากอาจารย์นุ้ยเยอะผมว่านะ
อ่า ชงมาเนาะตัวชงมาเลย
ชัวร์ เออชงชงชงแล้วก็ตบชงแล้วก็ตบกันนะเออ
เออคร่าวๆน่าจะเกี่ยวกับการ
อืม
renovate ป่ะหรือแก๊งนี้เป็นแก๊งต้มตุ๋น
ใช่ renovate ที่ไม่ใช่
renovate
ผมว่าน่าจะ
ใช่ renovate ตั้งแต่ที่เขามา
อ๋อ เออ renovate บ้าน
บ้านใช่ renovate บ้าน
อ่า
แต่เหมือนเขาจะถังแตก
เออ
แบบว่า
ทางแตก
อืม
ไหนก็ไหนละซื้อของใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยน่ะ
เออ
เออ
เออเราไปซื้อโรงแรมที่มี
เออ โรงแรมไง
ที่ผี
ผีด้วยเอาสิ
แล้วก็ต้องทำยังไงให้แบบ
เออ
renovate ไปด้วยแล้วก็อยู่กับผีไปด้วยหรือเปล่า
เออก็ต้องมาไขปริศนา
หรือไม่ก็เออ
ใช
กันแล้วตัวละครนี่มีต้าเหนิงเห็นมีว้าวด้วยนะ
่ อืมมีว้าวด้วย
ทีเด็ดทีเด็ด
มีว้า
นั่น
อัน
วด้วย
แหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี้คือทีเด็ด
พี่พีทบอกต้าเหนิงเออ
น้องเขาน่ารักน่าเหนิงอ่ะ
ใช่เพราะน้องก็ไม่ได้เล่น ภาพยนตร์มาพอสมควรแล้วที่เราเห็นนี่ล่าสุด
อืม
น่าจะ
เป็นซีรีส์หรือเปล่า
เออเป็นซีรีส์เออแต่อัน
อืมเป็นละคร
น้องเขาไม่ค่อย
นี้คือมา
อะไร
น้องเขาไ
ซีรีส์ส่วนใหญ่
เป็นหนังเลยอ่ะ
ม่ค่อยได้เล่นหนังไงเล่นแต่ซีรีส์มันส่วนมาก
เออ
อืม
อืม
เนี่ยแหละก็น่าจะติดตามชม เดือนนี้ป่ะพฤศจิกาเนาะ
เออ
ใช่ครับแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่
เออ28พฤศจิกานะครับ
ใกล้ใกล้ละใกล้ละ
ก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วก็
ลงวันนี้ก็
<laughs>
หนังก็ใกล้ฉายพอดี
พร้อมดูพร้อมดู
ผมดู
เออ
พร้อมดู
อยู่แล้วเพราะว่าหนัง GDH นี่คุณภาพอยู่แล้ว
อืม
ใช่
เนาะดราม่าอารมณ์แล้วก็เรื่องตลกนี่ก็เดี๋ยวต้องรอชมกันอยู่นะครับ
ใช่ เชื่อมั่นได้ในฝีมือ GDH นะ สี่
404สุขีนิ
สุขี
ขี
รันดร์
นิรันดร์รันรัน
รัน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 
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ